สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับให้ชื่อว่าแม่พิมพ์รุ่นใหม่ ประเทศนี้คนดีๆยังมีอยู่ แต่สื่อใหญ่ไม่ค่อยชูให้รู้เห็น ไปมุ่งมั่นปั่นกระแสแชร์ประเด็น ชูเรื่องเหม็นให้โดดเด่นบนหน้าจอ คนปากร้ายได้ออกลายคายตะขาบ จนความหยาบและความตื้นถูกยื่นต่อ คนกากันคนมั่นหน้าเก่งด่าทอ เข้าคิวรอมาขึ้นแชร์เป็นแม่พิมพ์ ลาวนางแบกแหกปากอ้าตาถลึง ทีมตัวตึงอวยเพื่อไทยไล่สลิม นายสอพลอและทีมยอเชียร์พ่อทิม คัดเลือกจิ้มเชิญแต่คนที่ตนเชียร์ นางจอมขำขมวดนิ้วและนิ้วหน้า บินไปเยี่ยมผู้ต้องหาหน้าละเหีย นายกลันไกเชิญสองฝั่งมานั่งเคลียร์ ชาวศาลเตี้ยฟันคดีชี้ประนาม คนปากแจ๋วขึ้นแถวหน้าเรื่องค้าขาย ยิ่งปากร้ายคนยิ่งสนดูล้นหลาม คนปั้นน้ำให้เป็นตัวแข็งชั่วยาม โพสต์ข้อความลามปามฟ้ากล่าวหาคน คนโชว์โง่คนโกหกเป็นปกติ ใครเตือนสติตำหนิไปไม่เป็นผล คนเกิดก่อนให้คำสอนเยาวชน เด็กไม่สนบอกกูรู้ Google เป็น